คำทำนายดวงชะตา ครึ่งปีหลังของปี 2564 พร้อมวิธีเสริมดวงสำหรับคนเกิดปีมะแม เดือนกรกฎาคม ท่านที่เกิดปีมะแม การงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่สู้ดีนัก เกิดปัญหาเกิดความหงุดหงิดใจ ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัยหรือสุขภาพไม่ดี หักโหมงาน ระวังเจ็บป่วย หน้าที่การงานจะมีปัญหามากขึ้น ควรระวังอย่าให้มีปัญหาการผิดพลาด การเงิน คุณมีโอกาสที่จะใช้เงินเก่ง บริวารนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ เพื่อนสังคมมีแต่เรื่องที่ไม่ดี ไม่ควรทำธุรกรรมทางด้านการเงินกับใคร เพราะจะเกิดความเสียหาย ไม่ควรไว้ใจใคร ไม่ควรเซ็นค้ำประกันให้ใคร ในช่วงนี้ระวังการเงินฝืดเคือง เกิดมีภาระหนี้สินต่างๆเกิดขึ้นได้มากมาย ความรัก มีเรื่องกดดันจากหน้าที่การงานและการเงินจึงมีผลเสียต่อภาวะในครอบครัว ในช่วงนี้สุขภาพของคนในบ้านอาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย มีเรื่องที่จะต้องเสียทรัพย์ เพศตรงข้ามนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับความดื้อรั้นถือดี สุขภาพอาจจะต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลเพราะความเคร่งเครียดเจ็บป่วยที่เกิดจากภาระหน้าที่การงานที่หนักเกินไป วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือ พยายามฝึกจิตทำสมาธิปล่อยวางความตึงเครียดต่างๆ ฟังธรรมะเพื่อให้เกิดแง่คิดในทัศนคติทางบวก บริจาคโลหิตทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาให้กับเด็กผู้ยากไร้ เดือนสิงหาคมท่านที่เกิดปีมะแม การงานจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนให้มีความมั่นคงมากขึ้น เพื่อนร่วมงานตลอดจนถึงเจ้านายสนับสนุนส่งเสริมให้คุณเข้าคอร์สหรือไปศึกษาดูงานใหม่คุณจะได้โชคจากบ้านที่อยู่อาศัย หรือกำลังจะคิดซื้อบ้านซื้อที่อยู่ใหม่ การเงิน คุณจะมีโชคมีลาภจากตัวเองหรือเลขอายุของตัวเอง การเข้าหาสมณชีพราหมณ์จะทำให้คุณมีโชคดีในช่วงนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชค การเงินจะมีความคล่องตัวมากขึ้น ปัญหาความยุ่งยากจะได้รับการแก้ไขให้เรียบร้อยลงตัวมีทางออก ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณมีโอกาสที่จะได้บุตรหลานบริวารสมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว ความรักมีความอบอุ่น มีความดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดี หากมีปัญหามีความขัดแย้งก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ สุขภาพยังแข็งแรงดี โรคภัยไข้เจ็บไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือ ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคเงินค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาดสุขภัณฑ์ เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำ ไม้กวาด รองเท้า เดือนกันยายน ท่านที่เกิดปีมะแม การงานจะประสบความสำเร็จที่ดี มีเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายผลักดันให้แก้ไขปัญหาหรือผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ในช่วงนี้ภาระหน้าที่การงานจะเหนื่อยและหนัก เพศตรงข้ามอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ หรือมีส่วนในการที่จะทำให้เกิดความยุ่งยากวุ่นวาย การลงทุนต่างๆในช่วงนี้ต้องใช้ความสามารถมากเป็นพิเศษการเงิน คุณจะประสบความสำเร็จที่ดี ได้รับการเกื้อกูลจากมิตรสหายบริวารผู้ใหญ่ หากมีปัญหาทางการเงิน คุณจะมีทางออกได้รับการเยียวยาและจะมีโชคมีลาภเกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นในชีวิต การลงทุนหรือการทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จที่ดี มีกำไร ความรัก ในช่วงนี้ความรักของคุณมีโอกาสที่จะสมหวังราบรื่น มีความสุขในครอบครัวมากขึ้น และอยู่ร่วมกันมากขึ้น แต่ให้ระวังเรื่องคำพูดของคุณอาจจะมีความขัดแย้ง คำพูดบาดหูบาดใจต้องระวังคำพูดที่รุนแรง เพราะอาจจะเป็นปัญหาทำให้เกิดรอยร้าวในครอบครัว สุขภาพให้ระวังจะเจ็บป่วยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับท้องไส้ ภูมิแพ้ วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือ บริจาคหนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์ หรือฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อทำให้จิตใจแจ่มใส บริจาคอุปกรณ์ทำความสะอาดสุขภัณฑ์ เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำ ไม้กวาด รองเท้า เดือนตุลาคม ท่านที่เกิดปีมะแม การงานอยู่ในช่วงที่สมหวัง สำเร็จ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้าน ซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ ความสำเร็จความมั่นคงจะมีมากขึ้น ปัญหาหรืออุปสรรคจะค่อยๆหมดไป สิ่งที่ดีๆเกี่ยวกับการงานกำลังก้าวเข้ามา การเงินกำลังจะมีโชคมีลาภ เงินก้อนโตหรือได้รับผลประโยชน์ รายได้จากการค้าการลงทุน ได้กำไรดีในช่วงนี้ คุณจะมีโชคจากเพศตรงข้าม หรือได้เงินมาแบบง่ายๆ ทุกๆการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ดี หากมีปัญหาการเงินจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพื่อนและผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือเจ้านาย ความรักอยู่ในตำแหน่งที่ดี จะได้รับความรักความอบอุ่นเอาใจใส่จากคู่ครองคนรักมากขึ้น ชีวิตมีความสุขสมหวังมากขึ้น หากมีปัญหาก็สามารถปรับจูนให้เข้ากันได้ดีขึ้น ในช่วงนี้คุณกำลังจะมีโชคหรือได้ลาภ หากมีปัญหาในครอบครัวให้ชวนกันไปทำบุญ แล้วคุณจะโชคดี ในช่วงนี้ยังดี ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยยังแข็งแรงดี วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือ บริจาคโลหิต ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาดครัวเรือนหรือสุขภัณฑ์ บริจาคไม้กวาด ไม้ถูพื้น ปลูกต้นไม้ยืนต้น บริจาคน้ำดื่ม น้ำปานะ เดือนพฤศจิกายน ท่านที่เกิดปีมะแม การงาน จะมีปัญหาคนคิดร้าย มีอุปสรรคหรือมีคนคอยขัดขวางผลประโยชน์ ในช่วงนี้มีภาวะของความกดดันค่อนข้างมาก มีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ทำงานเหน็ดเหนื่อย สุขภาพไม่ดี พักผ่อนน้อย เพื่อนร่วมงานหรือบริวารรอบข้างทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากวุ่นวายเสียหาย เป็นช่วงที่ต้องระวังเกี่ยวกับการงานให้มาก เพราะจะเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้ง การเงินควรจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เพื่อนฝูง สังคม คนใกล้ชิด หากมีปัญหาคุณจะมีทางออก คุณจะได้รับโชคลาภหรือช่องทางของผลประโยชน์รายได้ที่มากขึ้น การลงทุนการทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จที่ดีมีกำไรมาก การเงินอยู่ในช่วงขาขึ้น ความรัก คุณมีโอกาสที่จะได้บุตรหลานบริวารหรือได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต มีโชค มีลาภเกิดขึ้น คู่ครองคนรักมีโอกาสที่จะได้ก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น กำลังจะได้บ้านหรือได้ที่อยู่อาศัยใหม่ สุขภาพ ในช่วงนี้ต้องระวังตัวเองจะเจ็บป่วยหรือเกิดความเครียดความกดดัน วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือ บริจาคหนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะ ทำบุญสร้างพระ ถวายพระพุทธรูป บริจาคน้ำดื่ม ทำบุญกับมูลนิธิที่เกี่ยวกับเด็กหรือสตรี เดือนธันวาคม ท่านที่เกิดปีมะแม การงานจะประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้าได้รับตำแหน่งที่ดีขึ้น มีการขยายตัวของช่องทางหาผลประโยชน์ ปัญหาความขัดแย้งต่างๆจะถูกแก้ไขให้เรียบร้อยลงตัว มีโอกาสที่จะได้ซื้อที่ดินหรือที่อยู่อาศัยใหม่ กำลังจะประสบความสำเร็จที่ดีในชีวิตการงาน การเงินจะมีโชคหรือมีรายได้เพิ่ม ถึงแม้จะมีความเหน็ดเหนื่อยแบบต้องดิ้นรนต่อสู้ แต่ผลประโยชน์ที่ได้กลับมาทำให้คุณหายเหนื่อย มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากเพื่อนและคนรู้จัก การทำธุรกิจหรือการลงทุนจะมีโอกาสที่ดี ได้กำไรหรือผลประโยชน์ผลตอบแทนสูง ความรักในช่วงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสที่จะได้เดินทางหรือมีโชคจากทางไกล เป็นความรักความอบอุ่นที่ดีขึ้น มีความห่วงใยกันและกันมากขึ้น ความรักอยู่ในช่วงที่โดดเด่น หากมีปัญหาก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้อย่างดี สุขภาพ ในช่วงนี้ยังแข็งแรงดี ปลอดภัย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงคือ บริจาคโลหิต บริจาคแว่นสายตา ทำบุญด้วยน้ำ อาหาร ยารักษาโรค ทำบุญหนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะ